นี่ค่ะ ขอบคุณบัตรสวัสดีพี่เจนนี่เร็ว
สวัสดีครับใครอะพี่
พี่เจนนี่ไงได้หมดถ้าสดชื่นไง
ไม่รู้จักเลย
นี่ไง ขอบคุณครับพี่เจนนี่คนนี้
ขอบคุณครับ
เออ <laughs> ให้มันโสดแต่ฉันนี่แหละ แพ้อีกแล้ว มีคนถามว่าลีโอมีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วครับ
แฟนชื่ออะไร
ชื่อ
<laughs> อ้าว อ้าวทำไมไม่กล้าพูดล่ะ ทำไมไม่กล้าพูดล่ะ
แฟนแฟนนั่งอยู่ข้างๆครับ
ว่า <laughs> นิวเหรอ นิวก็อยู่ข้างๆนะ ตายละ นิว นิวเธอเป็นแฟนกับลีโอเหรอ <laughs>
หน้าเหมือนกันจัง
โอ้แต่ไฟไปลงนางหมดเลยอ่ะ
สิงคโปร์สลิงค่ะ
เนี่ย
โอ้คนดูเจ็ดพันคนน่ะ โอ้คนดูเจ็ดพันคน ทุกคนเคาะจอเคาะใจให้หน่อยได้ไหมคะ ทุกคนขาเคาะจอเคาะใจให้หน่อยได้ไหมคะ มีคนถามว่าสูงเท่าไหร่คะ
สูงร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดสิบ แฟนนั่งอยู่ที่ไหน
นั่งอยู่ข้าง
นี่เหรอ คนนี้เหรอ คนนี้เป็นแฟนเนาะ
ๆใช่พี่
เฮ้ยโชคดีมากเลย <laughs> นิวเบะปาก <laughs> นิวกินเลยลูก เนี่ย โอ้ สูงร้อยเจ็ดสิบแปดค่ะ ไม่เจอกับน้องหลายรอบแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งเจอแต่ว่า ตอนนั้นยังไม่ได้แบบยังไม่ได้แบบเปิดตัวเฉยๆก็เลยไม่ได้แบบเอาไม่ได้ไลฟ์กับน้องหรือว่าอะไร ตอนนี้ตอนนี้เปิดตัวยัง
เออพี่
ตอนนี้เปิดตัวยัง อะไรอ่ะ โหหน้าฉัน ดูหน้าฉันกับหน้าลีโอสิทุกคน เอาไหนบอกว่าเฟรนช์ฟรายหมดแล้ว เมื่อกี้เขาบอกว่าเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
เขาบอกว่าเหลือแต่เล็กพี่
มีคนบอกว่าเรียกแฟนหน่อย มีคนบอกว่าเรียกแฟนหน่อย
เมียวพี่ผมเขิน
พอแล้วค่ะเขาเขิน เออผู้ชายเขาเขินนะจะให้เขาทำนู่นทำนี่ทุกอย่างมันก็ไม่มันก็ไม่ถูกต้องนะ ส่ง <laughs> ทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยได้ไหมคะ ทุกคนขอของขวัญหน่อยได้ไหม หน้าเหมือนกันตรงไหนวะ ไหนดูเทียบอ่ะเทียบเทียบจะชัดอ่ะ ไม่เห็นเหมือนเลย อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้าแต่ถ้าใครมีน้ำใจส่งของขวัญให้หน่อยได้ไหมคะ ถ้าใครมีใครมีน้ำใจส่งของขวัญให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ มีคนบอกให้เทียบหน้ากันใกล้ๆหน่อย ได้ไหมคะ ไกลไปอ่ะเขามองไม่เห็นเขามองไม่ชัดหรอก ต้องใกล้อีกนิดนึง แล้วทำไมกล่องไปขาวอยู่ฝั่งเดียววะ ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่เอาไม่ได้ค่ะทุกคนทุกคนอย่าพิมพ์อะไรที่มัน สิบแปดบวกไม่ได้ไม่ได้ค่ะทุกคน แค่นี้น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารักพอค่ะ สายพานพี่อะไรนะที่เขาตามตัวเองอยู่ใครนะ พี่เอก ที่นางไม่ไลฟ์ช่องนางเพราะว่าแบตนางหมด ฟิลเตอร์นกที่คุ้นเคย อุ้ยขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะ มีคนเขาอยากให้ตัวเองคุยตัวเองไม่ค่อยคุย
เขินนะพี่พอมาไลฟ์แบบเนี้ย
เขินอะไร
เขินกล้อง
เขินอะไร เขินอะไร
เขินกล้องพอมาไลฟ์กับพี่แบบเนี้ย
เขินกล้องหรือเขินเขา
เขินพี่
ฮะ
เขินพี่
เขินใครเขินกล้องหรือเขินหรือเขินเขา
เขินพี่
เขินทำไมอ่ะ คนเป็นแฟนกันเขาเขินกันเนาะ
ใช่พี่
คนเป็นแฟนกันเขาไม่เขินกันหรอกนะ อิจฉาตาร้อน อ่านคอมเมนต์หน่อยได้ไหมอ่ะเขาอยากให้แฟนคลับเขาอยากให้เธอพูด
เขินกินไม่หยุด <laughs> ผมเห็นว่ามีคนนี้ น่ารักทั้งคู่เลย หน้าคล้ายกันเลยผมก็ว่าเหมือนนะพี่
อะไรนะ
ผมก็ว่าเหมือนนะ
เขาไม่ได้ยิน โอ้โห กินไม่หมดเอาไปให้คนแถวบ้านได้ปะเนี่ย สวัสดีคุณแม่อ้อมนะคะสวัสดีค่ะไม่ได้อะไรค่ะวันนี้เราทานข้าวเฉยๆมากินข้าวกัน เสร็จงานจากกทมแล้วค่ะกำลังจะลงบ้านแล้ว มีคนบอกว่าไม่ต้องเขินหรอกคนเยอะ อยากกินเฟรนช์ฟรายจังเลยอ่ะ
ได้พี่
อยากกินเฟรนช์ฟรายจังเลย มีจิ้มมีจิ้มน้ำจิ้มให้ด้วยนะน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่
ทำไมเป็นเปรี้ยวๆอ่ะ ลีโอเขาเป็นคนขี้อายลีโอนางเป็นคนขี้อายจริงๆนะทุกคนอันนี้นางพูดได้ขนาดนี้ถือว่าถือว่าเยอะแล้วนะบอกให้ ถือว่าเยอะแล้วนะ นางขี้อาย เนี่ยอย่ามีคนบอก เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไหนวะ มีคนบอกว่าลีโอบอกรักพี่แพรรี่ออกสื่อหน่อย
อืม
<laughs> ขากระดิกแล้วนะ ลีโอลีโอรักพี่ไหม ไม่ใช่ไม่เห็นเป็นขยักหน้าได้ไงอ่ะ
รักครับ
จริงเหรอรักจริงหรือคอนเทนต์
รักจริงครับ
กระดิกขาละกระดิกขาละ เดี๋ยวเซ็นอันนี้ส่งเขาก่อน มีคนบอกเท่ากับบอกเองเอาเมื่อกี้มีคอมเมนต์ไงคุณไม่อ่านคอมเมนต์กันอะ เมื่อกี้มีคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเซ็นอันนี้ก่อน
อันนี้มันมีจานรองอยู่นะ อ่ะ